มาต่อกันเลยนะครับ ครับผม โอ้ลืมบอกทุกคนไปนะครับ อันนี้ไมค์ลอยนะครับของ Pocket สอง นะครับ หัวเยี่ยมเลยครับ ครับ นะครับ หลังจากที่เราเอ่อหลังจากที่เราทำเอกสารกับ ซี เอ ที เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้เขาบังคับนะครับ โดรนเนี่ยบังคับให้ทำประกันด้วยนะครับ ครับผม แล้วก็ต้องเป็นทุน หนึ่งล้านบาทนะครับ ตรงนี้นะครับ เอกสารที่บริษัทส่งมานะครับ ก็จะมีตัวให้กรอกสำหรับประกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับสำหรับการเอาประกันโดรนนะครับ ก็คือให้เรากรอกเอกสารนะครับ ตัวนี้พร้อมลายเซ็นนะครับ แล้วก็อย่าลืมสำเนาบัตรประชาชนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะบอกว่า จะบอกว่า ถ้าถ้าคุณสมัคร เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ใบขับขี่โดรนสองท่านนะครับ ตรงนี้นะครับ ช่องที่ ช่องที่สี่นะครับ ให้กรอกชื่อสองคนด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีชื่อสองคนนะครับ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนนะครับ พร้อมลายเซ็นนะครับ สองท่านเลยนะครับ แนบมาด้วยนะครับ แล้วก็รูปถ่ายโดรนนะครับ เต็มตัวนะครับ แล้วก็ serial number นะครับ อย่างชัดเจนนะครับ ก็รูปที่ผมเคยให้ดูไปแล้วนะครับ เอ๊ะ รูปไหนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ย ขยายใหญ่แบบนี้เลยครับ เนี่ยครับ อย่างชัดเจน ครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะมีค่าประกันโดรนนะครับ ค่าประกันโดรนเนี่ย พอเราจ่ายค่าประกันโดรนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ให้เราแนบสลิปนะครับ ส่งเอกสารทั้งหมดนะครับ อี เอ็ม เอส ไปให้กับบริษัทนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอ่อ ทั้งหมดนี้นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ พอเราชำระค่ากสทช สองร้อยสิบสี่ บาท ชำระค่าประกันภัยไม่กี่บาท ทั้ง ทั้งหมดทั้งสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ส่งเอกสารไป อี เอ็ม เอส ไปให้กับบริษัท แล้วเราก็รอไม่ต้องเดินทางไปไหนเลยครับ รออีก สิบห้า วันทำการ เราก็ได้เอกสารตัวจริงแล้วนะครับ เป็นไงครับ สะดวกไหมครับ โอ้โห ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมครับ แล้วแถมท้ายนะครับ ที่บอกไว้ตอนต้นนะครับว่า เออ เราสะดวกอย่างเงี้ย เราทำบริษัทไหน อะไรยังไง แล้วค่าใช้จ่ายประกันเนี่ยกี่บาท ที่ว่าถูก ผมจะบอกตรงนี้เลยครับ ผมจ่ายทั้งหมดอะไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ผมเล่น ผมบังคับโดรนมินินะครับ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ เสร็จเรียบร้อย ประหยัดและถูกไหมครับ โอ้ ผมก็ว่า โอ้ย อย่างนี้สบายเลยนะครับ ปีหน้าเดี๋ยวผมต่อประกันโดยไม่ต้องคิดมากเลยครับ ประกันไม่แพง เบี้ยไม่แพงนะครับ ตรงนี้นะครับ ทุกคนดูมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็ใครนะครับมีความประสงค์นะครับที่เอ่อ อยากได้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับบริษัทนะครับ ก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ข้างล่างมาได้นะครับ โดยที่ใส่ อีเมลของท่านนะครับ ผมจะได้ส่งรายละเอียดให้ทุกท่านนะครับ ที่อีเมลที่แจ้งมาสำหรับผม นะครับ รับรองว่า สะดวกแน่นอนไม่ต้องวิ่งไปเองนะครับ ครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่ชมคลิปนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีครับ